ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเราขี่ลงมาเหลือ ความเร็วที่มันต่ำลงหรือก็ต้องใช้เกียร์ต่ำครับ อย่างเช่นเพื่อนขี่อยู่ประมาณ10กว่าเนี่ยแล้วเพื่อนๆอยู่เกียร์3เนี่ย รถมันจะสั่นนะครับ แล้วมันก็จะดับเพื่อนๆเดี๋ยวออกตัวเกียร์3ให้ดูเดี๋ยว เห็นไหมปุ๊บปุ๊บปุ๊บดับโอ้โหเรียบร้อยครับเพื่อนๆ ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะวันนี้พบกับผม Deer.Kittipon ครับ วันนี้ถือว่าเป็นของขวัญสำหรับวันสิ้นปี 2564 แล้วกันครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการขับรถที่มีคลัตช์เนาะส่วนพระเอกวันนี้ก็คือเจ้า WR 155 นะครับ เป็น รถวิบากของ Yamaha นะเพื่อนๆ อันนี้คือเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่มีคลัตช์นะครับ ก็คือเอามาแนะนำเพื่อนๆสำหรับใครที่อยากขับรถมีคลัตช์บ้างนะ อันนี้ผมจะพูดรวบๆเลยนะว่าหลักการเนี่ยมันมีอะไรบ้าง อันนี้ครับนี่คือคลัตช์มือนะครับจะอยู่ด้านซ้ายโอเคไหมอันนี้ไม่ใช่เบรกนะ แล้วก็เวลาเราเข้าเกียร์นะครับ เพื่อนๆ เกียร์เนี่ย มันจะมีทั้งหมด6เกียร์เนาะเกียร์1อะครับก็คือตบลง แล้วก็2 3 4 5 6เราจะงัดขึ้นทั้งหมดเลยนะครับ แล้วเวลาเราถอนเกียร์ เมื่อกี้เราอยู่เกียร์6ใช่ไหมก็ตบลงมาทั้งหมดเลย6 5 4 3 2 1ส่วนเวลาเพื่อนๆเนี่ยตบเกียร์ลงประมาณจากเกียร์2มาเกียร์1นะครับถ้าเรากดลงไม่สุดใช่ไหมมันจะเข้าอยู่เป็นเกียร์ว่างนะเพื่อนๆทางที่ดีพยายามกดลงให้มันสุดนะครับเกียร์1ส่วนการกำคลัตช์และเข้าเกียร์นะเพื่อนๆอันนี้เป็นวิธีแนะนำเบื้องต้นก่อนเนาะก่อนที่เราจะออกไปขับขี่นะครับอันดับแรกนะ ให้เรากำคลัตช์ข้างซ้ายนะครับตบเกียร์ปั๊บก็คือเกียร์1พร้อมกับบิดคันเร่งเนี่ยมือขวาเนี่ย ไปพร้อมๆกับการปล่อยคลัตช์ออกนะครับเพื่อนๆปล่อยคลัตช์ออกนิดๆเนี่ย แล้วก็บิดคันเร่งไปด้วยก็คือมันต้องสัมพันธ์กันทั้งคลัตช์แล้วก็คันเร่งนะครับซ้ายกับขวาเนี่ยจะต้องไปพร้อมกันโอเคไหมเดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูเนาะไป let's go ลุยกันเลย โอเคครับเพื่อนๆอันดับแรกก็คือแต่งตัวก่อนเลยใส่ถุงมือใส่หมวกกันน็อกแล้วก็ใส่เสื้อคลุมด้วยเพราะว่า อากาศประเทศไทยเนี่ยร้อนมากเลยครับเพื่อนๆ คนอื่นเนี่ยอาจจะแบบว่าร้อนเฉยๆนะแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยโคตรร้อนเลย <laughs> มันร้อนจริงเพื่อนๆโอเค อันนี้เราอยู่เกียร์ว่างนะสตาร์ทก็คือเกียร์ N เกียร์ N ก็คือเกียร์ว่างโอเคไหมเพื่อนๆต้องทำความเข้าใจกับรถเราก่อนว่ารถเราเนี่ยมีกี่เกียร์บางรุ่นมี6เกียร์บางรุ่นมี5เกียร์เนาะโอเค อันดับแรกเนาะ กำคลัตช์ข้างซ้าย ปั๊บ ตบเกียร์ เกียร์หนึ่งก็คือตบลงนะครับปุ๊บ มือผมยังไม่ได้ทำอะไรนะยังกำคลัตช์อยู่ยังไม่ได้บิดคันเร่งนะ อันดับแรก เพื่อนๆค่อยๆปล่อยคลัตช์ข้างซ้ายนะครับ พร้อมกับบิดคันเร่งมือขวาไปด้วยเนี่ยก็คือปล่อยไปแล้วก็บิดไปพร้อมกันเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะ ปล่อยทางซ้ายปึ๊บปึ๊บ แล้วบิดคันเร่งด้านขวาไปด้วยปล่อยแล้วก็บิดไปค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อย ปล่อยแล้วก็บิดแล้วก็กำคลัตช์ ตบเกียร์งัดขึ้น ปล่อยคลัตช์บิดคันเร่งปื๊ดโอเค มือผมไม่ได้จับคลัตช์นะ ต่อไปเกียร์สี่ กำคลัตช์งัดเกียร์ปุ๊บปล่อยคลัตช์บิดคันเร่งปื๊ดโอเค ชะลอเบรก เห็นไหมครับ ขี่ง่ายๆครับเพื่อนๆอยู่เกียร์สามจะไปเกียร์สี่ก็ กำคลัตช์ งัดเกียร์ปล่อยคลัตช์บิดคันเร่งปื๊ด ข้างหน้านี่ผมต้องดูดีๆนะชนมินิคูเปอร์นี่บอกเลยว่าไม่มีเงินจ่ายนะเพื่อนๆ <laughs> โอเค เลี้ยวขวาได้ปะเนาะ โอ้โหขวามือนี่ผมอยากเลี้ยวมากเลยนะเพื่อนผมต้องไปแล้วล่ะ เบรกตรงคลัตช์ตบเกียร์เกียร์สองปล่อยคลัตช์บิดคันเร่งไปต่อ เกียร์สองเนาะต่อไปขึ้นเกียร์สามกำคลัตช์งัดเกียร์ปล่อยคลัตช์บิดคันเร่งปั๊บ เห็นไหมครับ ง่ายๆเพื่อนๆ ปล่อยคลัตช์บิดคันเร่งไปอันนี้ยังอยู่เกียร์สองเนาะ ไปครับเรื่อยๆปึ๊บ กำคลัตช์งัดเกียร์ปล่อยคลัตช์บิดคันเร่ง ปึ๊บ บิดก็คือบิดเบาๆเลยเพื่อนๆไม่ต้องไปบิดโอ้อย่างเงี้ยมันจะพุ่งนะ ลองไปกินดินกินหนอนเนี่ยเพื่อนๆผมบอกเลย เฮ้ยผมวนตรงไหนได้มั่งวะเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยววนตรงนี้ก่อน ผมวนซ้ายด้วย ปั๊บเห็นไหมครับขี่แค่นี้ผมยังใช้อยู่แค่3เกียร์4เกียร์เลยยังไม่ได้ไปไหนเลยเพื่อนๆ มาเดี๋ยวมาทำใหม่ ปั๊บ อยู่เกียร์หนึ่งแล้วจะเข้าเกียร์ว่างเบรกปุ๊บ กำคลัตช์แล้วก็งัดขึ้นเบาๆทีนึง เบาๆเนาะ เข้าเป็นเกียร์ว่างแล้วเห็นไหม ง่ายๆครับเพื่อนๆ ก็เวลาเพื่อนๆขับนะครับก็คือเกียร์หนึ่งกำคลัตช์ตบเกียร์ แล้วก็ปล่อยคลัตช์พร้อมกับบิดคันเร่งด้านขวาไปด้วยไม่ใช่เราปล่อยคลัตช์ปุ๊บแค่นี้นะแล้วเราบิดคันเร่งอย่างเดียวไม่ได้นะมันต้องปล่อยจนกว่าเราจะรู้สึกว่ารถเนี่ยมันมีกำลังเคลื่อนออกไปเพราะเราบิดตรงนี้ด้วย บิดแฮนด์นะครับผมบิดแฮนด์ขวาแล้วก็ ตรงฝั่งมือคลัตช์ข้างซ้ายเนี่ยเราก็ปล่อยออกไปด้วยนะครับจริงๆมันจะปล่อยประมาณเกือบครึ่งหนึ่งครับอยู่ที่ว่าเราตั้งคลัตช์ลึกคลัตช์สั้นประมาณไหนแค่นั้นเองเพราะบางคนเนี่ยตั้งคลัตช์ไม่เท่ากันนะบางคนเนี่ยปล่อยนิดเดียวเนี่ยรถดับเลยเนี่ยก็คือโอ้โหคุณก็ตั้งโหดไป โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวผมวนไปด้านหน้าก่อน ที่รถใหญ่มานะก็บอกว่าเอ้าน้องพี่จะจอดน้องมาทำไมเนี่ยโอ้เชิด ไปแล้วครับอยู่เกียร์หนึ่งเนาะ กำคลัตช์ งัดเกียร์ปล่อยคลัตช์บิดคันเร่งเฟิร์สไปเกียร์สองแล้ว แล้วก็ บิดคันเร่งปุ๊บ กำคลัตช์งัดเกียร์ปล่อยคลัตช์บิดคันเร่งไป กำคลัตช์งัดเกียร์บิดคันเร่งไปสี่ชะลอเบรกปุ๊บกำคลัตช์ปล่อย บิดคันเร่งบิดคันเร่ง มือเนี่ยผมไม่ได้กำคลัตช์นะครับเวลาเข้าโค้งเนี่ยผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนเลยว่าอย่ากำ <laughs> คลัตช์เวลาเข้าโค้งโอ้โหอย่ากำโค้งรีบกลัวคนแย่งพูดครับเพื่อนๆ ไปอุ้ยเชิดอย่างนี้ นะครับอยู่แค่เกียร์3เองรถมีตั้ง6เกียร์ยังไม่ถึงเกียร์6เลย นี่ครับง่ายๆเลยเพื่อนๆยังไงลองเอาไปใช้ดูนะสำหรับการขับขี่รถที่มีคลัตช์นะครับ โอเค กำคลัตช์งัดเกียร์บิดคันเร่งปุ๊บเกียร์4กำคลัตช์งัดเกียร์บิดคันเร่งเกียร์5กำคลัตช์งัดเกียร์บิดคันเร่งเกียร์6เห็นไหม มันจะไหลอยู่ประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆชิวๆเลยครับ เงียบปั๊บปั๊บ โอเค ชะลอรถก็กำคลัตช์ตบลงนะเวลาจะถอนเกียร์ก็คือตบลงกำคลัตช์ตบลง ค่อยๆบิดไปเบาๆไปเบาๆให้คนข้ามก่อน ข้ามก่อนเลยครับ ไปกำคลัตช์งัดขึ้น เกียร์2กำคลัตช์งัดขึ้นบิดคันเร่งเกียร์3กำคลัตช์งัดขึ้นบิดคันเร่งเกียร์4 โอเคชะลอหน่อยเบรกมากำคลัตช์ปล่อยกดลง เวลาเพิ่มเกียร์นะครับเพื่อนๆก็งัดขึ้นเนาะตบขึ้นตบขึ้นเวลาถอนลงก็ตบลงนะเวลาลดเกียร์ครับจำง่ายๆเลย วันนี้ก็เลยแอบขโมย WR ของคุณพ่อมาขี่นะบอกเลยว่าขโมยมาขับนะครับ <laughs> คือเขาชอบรถวิบากนะครับผมบอกว่าเอาเลยครับพ่อมันไม่ใช่แนวครับเอาเลย ยกให้เลย ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามกันมาตั้งแต่เนิ่นๆนานๆเลยเนาะจนอยู่ด้วยกันจนถึงทุกวันนี้นะครับผมโอ้ขอบพระคุณมากเลย ก็ปีนี้เป็นปี 2564เนาะยังไงก็ขอให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพร่างกายด้วยเนาะยังไงก็คิดสิ่งใดขอให้สมดังใจปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยทุกคนนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันใต้คลิปได้เนาะว่าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับเรื่องมอเตอร์ไซค์เนาะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ก่อนจากกันเหมือนเดิมครับเพื่อนๆขอกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์ครับบ๊ายบาย โอ้ยชีได้กลับบ้านมันเนาะ <laughs> ออกใส่มันก็ออกยากแค่ บ๊ายบาย แล้วเราจะมารู้ได้ไงว่าเฮ้ยเราควรปล่อยคลัตช์ ยังไงปล่อยแค่ไหนรถจะไม่ดับอันดับแรกนะเพื่อนทำความคุ้นชินกับคลัตช์เราเนาะ อันนี้ผมจะแสดงวิธีการปล่อยคลัตช์ถ้าเราปล่อยมากเกินไปรถมันจะดับเนาะเดี๋ยวดูนะผมตบเกียร์หนึ่งนะเพื่อนปั๊บ ผมปล่อยคลัตช์นะ ปล่อยคลัตช์ แล้วผมไม่บิดคันเร่งนะ ไหนเห็นไหมนะ เสียงเครื่องเริ่มแล้ว น่าเห็นไหมมันจะดับแล้วเพื่อนๆถ้าเราปล่อยไปจนว่าเครื่องมันเริ่มมีเสียงกึ๊กกึ๊กกึ๊กเนี่ยแปลว่ารถเราจะดับแล้ว ความเร็วเท่าไหร่14 15เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยครับเนี่ยเห็นไหมมันเริ่มหนักกึ๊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 กเลยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเกียร์3ไม่ได้เลยเพื่อนๆ เห็นไหมเห็นไหมเสียงกึ๊กกึ๊กกึ๊กเนี่ยเห็นไหม เนี่ยจะดับแล้วจะดับแล้ว ตึ๊กตึ๊กตึ๊กเราก็ตบมาเกียร์2ครับ มันก็ไปได้เห็นไหม ให้อยู่เกียร์ต่ำไว้นะครับเพื่อนๆถ้าความเร็วเราลดลงนะครับ ให้อยู่เกียร์1เกียร์2ไว้ ก็เวลาเราขี่ครับแรกๆมันเกร็งกันทุกคนอยู่แล้วครับเพราะว่าไหนจะมือนึงกำคลัตช์ ขาข้างซ้ายตบเกียร์ข้างขวาบิดคันเร่งมันเบลออยู่ครับแรกๆครั้งแรกที่ผมขับนี่บอกเลยว่าผมขับโซนิกนะครับแล้วก็ทำลูกมาด้วยเนาะก็บอกเลยว่าเกือบตายนะเพื่อนๆ เนื่องจากเรานึกว่าไม่ขี่เหมือนเวฟเนาะ เราไม่เคยขับรถมีคลัตช์นะครับ ครั้งแรกนี่ยากเสมอครับพอเราผ่านตรงนั้นมาได้ก็ ง่ายๆครับเพื่อนๆอย่าไปเกรงครับขี่แรกก็ มันก็พูดง่ายอย่าไปเกรง <laughs> ค่อยๆขี่นะครับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยทำได้แน่นอนเลย ดูคลิปนี้จบเนี่ยทำได้แน่นอนเลยครับ แรกๆก็ขี่ในซอยขี่ในสถานที่แบบว่าโล่งๆก่อนนะครับที่ไม่มีคนไม่มีรถไม่มีหมาไม่มีอะไรเลยดีกว่าเพื่อความปลอดภัยต่อผู้อื่นแล้วก็ตัวเราเองด้วยนะครับ แล้วก็การขับขี่ทุกครั้งก็ใส่ถุงมือใส่หมวกกันน็อกใส่เสื้อคลุมใส่กางเกงขายาวรองเท้าผ้าใบนะครับเพราะว่า ถ้าบางครั้งเนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเช่นเราล้มใส่ล้มอะไรเงี้ย รถเสียรถพังช่างมันครับมันมีอะไรแต่คนเราไม่มีอ่ะดีกว่าไปซื้อยาทาแผล300 400เนี่ยไม่เอานะครับ ใส่เสื้อผ้ามันรัดกุมหน่อยอย่างน้อยก็ save จากเจ็บหนักให้กลายเป็นเบาได้เนาะ อย่าไปกลัวครับเพื่อนๆเราตั้งใจนี่ทำได้แน่นอนเป็นกำลังใจให้ครับ กลับบ้านเลยเด้อ